เมื่อเราได้สวดมนต์แผ่ขยายความรักความปรารถนาดีให้โลกสงบร่มเย็นพ้นจากโกาครคภัยไข้เจ็บทั้งปวงแล้วต่อจากนี้ไปเราจะได้ร่วมกันอธิษฐานจิตเป็นผังสำเร็จของชีวิต ในการสร้างบารมีของพวกเราต่อไปอันธรรมยังพุทธะภาควะโตปุพพาคนมการังกะโรมเเสนามตัสสาภะควะโต อาราโตสัมมาสัมพุทธัสาะนโมตัสสะภคขวะโตอราโตสัมมาสัมพุทธัสาะนโมตัสสะภคขวะโต อาราโตสัมมาสัมพุทธา บุุญกศลด้วยบุญกุศลที่ข้าพระเจ้าทั้งหลายที่ข้าพระเจ้าทั้งหลายได้จุดประทีปโคมไฟได้จุดประทีปโคมไฟเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาและกลั่นใจให้ใสและกลั่นใจให้ใสด้วยการทำสมาธิเจริญภาว ด้วยการทำสมาธิเจริญภาวนาอีกทั้งได้ร่วมใจกันอีกทั้งได้ร่วมใจกันเจริญพระพุทธมนต์เจริญพระพุทธมนต์ขออานิสงส ขออานิสง์แห่งบุญนี้จงดนบันดาลให้จงดนบันดาลให้ประชาชนทุกคนทั่วโลกประชาชนทุกคนทั่วโลกรอดพ้นและปลอดภัยรอดพ้นและปลอดภัยจากโรคโควิด -19 จากโรคโควิด -19 ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีชีวิตที่รุ่งเรืองสว่างสวยมีชีวิตที่รุ่งเรืองสว่างสวยดุจแสงแห่งประทีปโคมไฟดุจแสงแห่งประทีปโคมไฟให้ประสบความสำเร็จในชีวิตให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในภารกิจหน้าที่การงานในภารกิจ <c oughs> หน้าที่การงานและสิ่งที่พึงปรารถนาและสิ่งที่พึงปรารถนาให้มีสุขภาพแข็งแรงให้มีสุขภาพแข็งแรงอายุไขย,ยืนยาวอายุไขย,ยืนยาวได้สร้างบารมีไปนานนได้สร้างบารมีไปนานนจะ เดินทางไปที่ใดจะเดินทางไปที่ใดให้ปลอดภัยในทุกที่ทุกสถานให้ปลอดภัยในทุกที่ทุกสถานมีความสุขสำราญมีความสุขสำราญในการสร้างบารมีในการสร้างบารมีได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี เป็นที่เคารพยกย่องเป็นที่เคารพยกย่องของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายขอให้ได้เกิดในตระกูลสูงขอให้ได้เกิดในตระกูลสูงในประเทศที่รุ่งเรืองในประเทศที่รุ่งเรือง ด้วยพระพุทธศาสนาด้วยพระพุทธศาสนาในครอบครัวบัณฑิต ในครอบครัวบัณฑิตนักปราชญ์นักปราชญ์ครอบครัวมหาเศรษฐีผู้ใจบุญครอบครัวมหาเศรษฐีผู้ใจบุญคำจุนพระพุทธศาสนาคำจุนพระพุทธศาสนาได้บรรลุธรรมตั้งแต่เยาว์วัยได้บรรลุธรรมตั้งแต่เยาว์วัยรักษาได้มั่นคงจนสิ้นอายุไขรักษาได้มั่นคงจนสิน้น อายุขัยให้ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติให้ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติที่สุดแห่งทรัพย์สมบัติที่สุดแห่งทรัพย์สมบัติที่สุดแห่งคุณสมบัติที่สุดแห่งคุณสมบัติลาบยศสรรเสริญสุลาบยศสรรเสริญสุ และมรคนิพพานและมรคนิพพานมีสมบัติมหาศาลมีสมบัติมหาศาลบังเกิดขึ้นทุกภพทุกชาติบงังเกิดขึ้นทุกภพทุกชาติขอความปรารถนาขอความปรารถนาของข้าพระเจ้าทั้งปวงนี้ของข้าพระเจ้าทั้งปวงนี้จ,นจ,จงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จ จงเป็นผลสำเร็จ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 จงทุกประการเถิดจงทุกประการเถินนิพพานปัจโยโหตุนิพพานปัจโยโหตุ สัพเพสัตตาสัพเพสัตตาสัตทั้งหลายสัตทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้นด้วยกันหมดทั้งสิ้นอเวราอเวราจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยสัพเพสัตตาสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายสัตทั้งหลายที่เป็นเพื่อน ทุกที่เป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้นด้วยกันหมดทั้งสิ้น อพยาปัชะพยาปัชาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยสัพเพสัตตาสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายสัตทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ที่เป็นเพื่อนทุกข์ กเ,เกิดแก่เจ็บตายเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้นด้วยกันหมดทั้งสิ้นอะน,นีคาอะน,นีคาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสัพเพส,สัตตาสัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้นด้วยกันหมดทั้งสิ้นสุขีอัตตานังสุขีอัตตานังปร,ริหารันตุปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดท่านทั้งหลายท่านทั้งหลายที่ท่านได้ทุกที่ท่านได้ทุกขอให้ท่านมีความสุขขอให้ท่านมีความสุข ท่านทั้งหลายทาทั้งหลยี่ท่านได้สุขที่ท่านได้สุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปสัพเพสัตตาสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายสัตทั้งหลายที่เกิดเป็นอันทช้าที่เกิดเป็นอันทช้า ท,ที่เกิดเป็นชลาภูช้าที่เกิดเป็นชลาภูช้าที่เกิดเป็นสังเสทสช้าที่เกิดเป็นสังเสทสช้าที่เกิดเป็นโอปปาติกะที่เกิดเป็นโอปปาติกะจงมารับกุศลผลบุญจงมารับกุศลผลบุญให้ท่วนทั่วทุกตัวเธอให้ท่วนทั่วทุกตัวเธน